จังหวัดสุพรรณบุรี พระของหลวงพ่อแดงทุ่งคอกนะครับ เป็นที่ต้องการของนักเล่นพระชาวสุพรรณบุรีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญเป็นรูปหล่อ หรือเป็นพระเนื้อดินพระทั่ว
ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องส่องพระ Channel ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ
สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับผมมีพระรอดของหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกจังหวัดสุพรรณบุรีมาให้ชมกันนะครับ ผมก็จะบอกอย่างนี้นะ จุดเด่นของ พระรอดของหลวงพ่อแดงนะครับ จะมีขนาดที่เล็กจิ๋วนะครับ เนี่ยจำพิมพ์ไว้นะครับเผื่อพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนมีนะครับ นี่จะขนาดเล็กกว่าปกตินะครับ ดูพิมพ์ทรงค่ะนั่งอย่างนี้นะ จำปีกด้วยนะครับ มีปีกปิ้นออกมาข้างๆนี่ ตรงนี้สองฝั่ง ด้านหลังเป็นหลังเรียบนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกเลยนะครับ พิมพ์แบบนี้ เป็นเนื้อดินนะครับ ไม่ดูนะ พิมพ์ก็จะ คล้ายๆกันอย่างนี้ นี้นะครับ สวยไหมครับ จำพิมพ์ให้ได้ก็พอครับ เล่นไม่ยากครับพระรอดของหลวงพ่อแดงนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรี พระของหลวงพ่อแดงทุ่งคอกนะครับ เป็นที่ต้องการของนักเล่นพระชาวสุพรรณบุรีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญเป็นรูปหล่อ หรือเป็นพระเนื้อดินพระทั่วไปนะครับ คือมีราคาทุกรุ่นเลยนะครับ เป็นพระเกจิที่ ใครก็ต้องการนะครับ ยิ่งเหรียญนะฮะเหรียญหลวงพ่อแดงเนี่ย เซียนพระระดับประเทศหลายๆท่านนะครับ ก็นิยมเช่าหากันนะครับ เป็นพระที่มาตรฐานสากลค่อนข้างสูงเลยนะฮะ ปัจจุบันก็ หาได้ยากนะครับ รุ่นแรกเนี่ยสวยๆหายากนะครับ อย่างนี้นะครับเผื่อพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนมีนะครับ ขนาดเล็กนะครับ เทียบกับเล็บนี่ก็เล็กมากเลยอะ่ะ ก็ วันนี้ผมก็ไม่ได้มีของเลียนแบบนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าของเลียนแบบมีราคาเล่นหาอยู่ที่ 1,000 บาทบวกลบต่อองค์นะครับ อย่างเงี้ยผมมี 3 องค์เนาะนี่ อย่างนี้ก็องค์ละ1,000 กว่าบาทนะไม่ได้3องค์พันนะครับ อย่าเข้าใจผิดนะ องค์ละประมาณ1,000บวกลบนะครับ แล้วแต่สภาพนะถ้าสภาพนี้ก็ประมาณ1,000นิดๆโอเคครับ พี่ๆเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับผมก็นำพระมาแบ่งปันความรู้เพียงเท่านี้นะครับ หากผมให้ข้อมูลอะไรผิดพลาดไปผมกราบขออภัยอย่างสูงด้วยนะครับ วันนี้ ผมมีพระมาแบ่งปันความรู้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ